กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับรายการกันพลาเทพซ่ากันอีกแล้วอ่าวันนี้ผมก็มารีวิวเจ้า Gundam Age วัน Spallow นะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีว่าผมจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วก็วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า Gundam Age วัน Spallow นะคุณผู้ชมก็หวังว่าใครที่ชอบเจ้าตัวนี้นะครับอย่าลืมไปรีบจับจองกันนะเพราะว่าเจ้าน้องตัวนี้เนี่ยมีน้อยมากผมไปเห็นในร้านข้างนอกเนี่ยมีน้อยนะฮะที่ผมเห็นณเวลานี้มีแค่กันดั้มเบสนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังนะครับอยู่ที่สยามนะฮะสยามเซ็นเตอร์นะฮะชั้นหนึ่งนะเปิดเวลาสิบโมงนะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคน เอาล่ะอันนั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับอันดับแรกนะครับเราก็มาอยู่กับการดีไซน์นะการดีไซน์ของ เอ วัน Spallow นะในมุมมองของผมนะครับผมมองว่าเจ้า Gundam Age วัน Spallow เนี่ยมันออกไปในแนวทางอ่านินจานะครับโดยรูปร่างของเขานะครับมันจะออกอ่าเป็นหุ่นแบบเพียวๆอ่ะแบบหุ่นเรียวครับหุ่นตัวเล็กนะฮะอารมณ์ประมาณคือผมรู้สึกมันเหมือน เอฟ วัน เลยนะความตัวเล็กของมันนะฮะคือมันผอมแห้งมากนะครับอันนี้ผมจะพามาดูโดยรวมนะคุณผู้ชม เราสังเกตได้เลยว่าอ่าบริเวณส่วนลำตัวกับหัวนะครับจะเป็น เอ วัน ปกตินะแล้วก็ส่วนตรงกระโปรงตรงนี้นะ แต่ว่าส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนไปช่วงขาไม่เหมือนเดิมแล้วก็ช่วงแขนไม่เหมือนเดิมเลยนะเขาจะเปลี่ยนอ่าแพ็กเกจไปเลยนะครับอ่านี่ก็จะเป็นโดยรวมนะผมก็ยังไม่มีแท่นหมุนเหมือนเดิมนะอนาคตมีเดี๋ยวจะเอามาหมุนเอ่อจะให้น้องเขามาหมุนแทนนะครับเผื่อทุกคนจะมองว่าเอ้ยมันไม่ smooth เลยอ่าอันนั้นก็ประมาณนี้ไปก่อนนะสรุปคะแนนนะครับผมให้ห้าละกันถามว่าทำไมมันดีไซน์ค่อนข้างจะลงตัวนะครับไม่มีจุดไหนที่ผมรู้สึกว่ามันแลดูไม่เข้ากันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนตัวผมก็ชอบหุ่นที่มันเป็นลักษณะตัวเล็กอยู่แล้วด้วยนะอ่าอันนี้ผมก็ขอให้การดีไซน์เต็มห้าไปเลยแล้วกันนะครับถัดมาครับสีและการแยกสีมีจุดที่ต้องชมและตำหนิ เอามาจุดที่ชมกันก่อนเป็นกันดั้มเอจอีกหนึ่งตัวนะครับที่จุดติดสติกเกอร์น้อยมากๆและติดแล้วเนียนด้วยนะครับติดไม่ยากแต่บริเวณตานี่ก็จะติดยากเป็นปกตินะครับแล้วก็บริเวณตรงหัวช่วงอกคือติดง่ายนี่ครับคือสามจุดหลักที่จะต้องติดแต่จุดที่แย่ที่สุดก็คือมีดนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูเจ้าตัวมีดนี้นะครับเราจะสังเกตก็คือจะเป็นสติกเกอร์แล้วมันเป็นสติกเกอร์สองสองส่วนนะครับไม่ใช่สติกเกอร์ชิ้นเดียวนะสติกเกอร์สองชิ้นนี่เป็นอะไรที่แย่มากๆถามว่าทำไมถ้าสมมุติว่าอันนี้ขนาดผมว่าผมต่อกันพามาระดับหนึ่งแล้วอ่ะมันยังติดยากเลยเว้ยผู้คนแล้วมันติดไม่เนียนติดไม่สวยครับผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมบันไดไม่ทำเป็นพลาสติกใสมาหรือเป็นพลาสติกสีเขียวมาเลย อันนี้ผมขอหักคะแนนจุดนี้หนักๆเลยเพราะว่าหนึ่งคือ เอ วัน Spallow เนี่ยจุดขายหลักๆของเขานะครับก็คือตัวมีดนี่เองนะฮะคือเขานอกจากจะขายตัวหุ่นแล้วอาวุธหลักของ เอ วัน Spallow มีแค่ชิ้นเดียวคือมีดนะฮะผมรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากตอนแรกผมนึกว่าเขาจะเป็นอ่าในส่วนของพลาสติกใสนะส่วนตัวแล้วผมมองว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่มันไม่ใช่เว้ยทุกคนมันแย่มากโดยรวมคะแนนสีและการแยกสีผมให้แค่สี่หักหนึ่งคะแนนเลยเกี่ยวกับมีดความจริงจะหักสองด้วยเพราะผมเกลียดมากๆทำไมจุดที่มันเป็น กิมมิคหลักๆ หรือจุดที่มันเป็นไฮไลท์หลักของเขาทำไมคุณถึงทำออกมาอย่างนี้ครับ อันนี้แย่มากๆ ส่วนที่สามนะครับก็คือความแข็งแรงและจุดขยับ ผมต้องชมก่อนเลยว่า Age วัน Spallow เป็นอีกหนึ่งกันพลาที่มีความแข็งแรงมากนะครับ จุดขยับแล้วอ๋อขอโทษครับ จุดข้อต่อแล้วก็จุดขยับไม่มีหลวมนะ แน่นทุกจุดครับทำให้เราสามารถออก action ได้หลายท่ามาก แล้วมันก็ไม่มีปัญหาเหมือน Age ทู นะครับ ในช่วงข้างๆที่มันมีอาการหลวมนะเพราะนั้นเรามาดูจุดขยับเขาเลยนะครับ หัวนะครับไม่มีอาการหลวมนะ ปกติ เรามาดูตรงช่วงแขนกันเลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถดึงออกมาได้นะ แต่ผมตัดเล็บไปแล้วจะดึงยากหน่อย อ่า นี่นะเห็นไหมคุณ เราสามารถพับเก็บเขาได้นะครับ แล้วก็ส่วนตรงกระบังสีขาวตรงนี้ ในส่วนของกระบังสีขาวข้างบนนี้เอาขึ้นได้นะทุกคน อ่า ข้อแขนนะครับ สามารถขึ้นได้สูงสุดเลยปกตินะครับ ข้อแขนขึ้นได้ประมาณ เก้าสิบ องศาเลย อ่า พับเก็บลงไปก่อน แล้วก็พับข้อพับนะครับ ได้ถึงประมาณนี้ เพราะว่ามันจะติดช่วง อ่า ช่วงข้อต่อแขนตรงนี้นะ มันจะพับได้ไม่เยอะมากนะ แล้วก็มาส่วนขากันเลย ส่วนขาเนี่ยผมรู้สึกแปลกๆนะ คือในปกอ่ะมันพับได้ขนาดนี้ใช่ไหม แต่เวลาเราพับจริงมันได้แค่นี้เองฮะ เนี่ยมันไม่สามารถพับไปข้างหน้าได้ ผมไม่ได้ต่อผิดด้านนะ ผมเน้นก่อน ผมไม่ได้ต่อผิดด้านนะครับ เราสังเกตนะครับว่าข้อพับเขาจะอยู่ข้างหลังนะครับ ผมไม่ได้ต่อผิดด้านนะ เน้นนะ ผมไม่ได้ต่อผิดด้าน มันพับได้แค่นี้จริงๆ แต่ว่าเรื่องการเตะขาไปข้างหลังนี่ก็ถือว่ายกได้สูงนะฮะ ถือว่าตั้งฉากมาสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ข้อเท้าสามารถพับได้เล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ จุดขยับก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีจุดไหนซับซ้อนมากมายนะครับ โดยคะแนนของความแข็งแรงและจุดขยับผมขอให้สี่ละกันนะ ถามว่าทำไมผมยังรู้สึกว่าข้อขามันควรจะพับได้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็ข้อแขนมันควรจะพับได้มากกว่านี้นะครับ เพราะว่าเขาออกแบบดีไซน์มามันคือไอตัว Spallow เนี่ยมันน่าจะเล่นจุดขยับข้อพับได้ดีมากกว่านี้นะ อันนี้อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันขายความพิ้วเนี่ย ความเป็นนินจาเนาะ ก็ควรจะแบบว่าออกท่า action ได้เยอะมากกว่านี้ แต่อันนี้ก็ถือว่าทำมาค่อนข้างจะดีนะ ส่วนถัดมานะครับ หลักๆเลยความคุ้มค่า ถามว่า Age วัน Spallow ราคาเท่าไหร่ก่อน ถ้าช่วงราคาประมาณนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดจะอยู่ช่วง สี่ร้อย บาทถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาท ถามว่าโดยรวมแพงไหม ก็แอบแพงนะ เรามาดู bundle ก่อนละกันจะได้รู้ว่าแพงไม่แพง เราไม่นับตัวหุ่นนะคุณผู้ชม มีอะไรบ้าง bundle มีมีด แต่ว่าลุงบันไดมีการพัฒนาให้มือมาคู่หนึ่งเหมือนเดิมครับ แต่ว่ามือรอบนี้นะครับ เป็นมือกำข้างขวาและมือแบข้างซ้ายนะ อ่า นี่ลุงบันไดไม่เป็นอะไรกับมือขวาอย่างเดียวแล้วนะ นี่คือ bundle ในราคา สี่ร้อย บาทนะครับ ได้เท่านี้ โดยรวมเหรอ ผมรู้สึกว่ากันดั้ม Double O ยังจะให้คุ้มกว่าเลยในราคาเท่านี้กันดั้ม Double O ราคาอยู่ที่ช่วงประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะ โดยรวมนะครับ ความคุ้มค่าของเจ้ากันดั้ม Age วัน Spallow นี่ผมให้แค่ สามละกัน ถามว่าทำไมในราคานี้นะครับ Age วัน Normal ยังแลดูคุ้มค่ากว่าเลย ความจริงเอาตรงๆนะ ในงบราคาถูกผมยังมองว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ยังถูกกว่าไอ้ตัวนี้อีกอะฮะ เพราะว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด Bundle ค่อนข้างจะเยอะกว่าถ้าเทียบกับราคาเท่านี้ สรุปคะแนนเจ้า Age วัน Spallow ก็ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Age วัน Spallow นะ แล้วผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจเจ้า Gundam Age วัน Spallow นะ ก็เหมือนเดิมครับ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับ สามารถสนับสนุนได้โดยการกดไลค์นะครับ หรือแค่กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป หรือแค่กดเข้ามาดูวิดีโอนี้ผมก็มีความสุขมากแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นกันพลาตัวไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะ ก็ไม่มีอะไรละครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชมวิดีโอทุกๆคลิปของผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
光る風の中微笑んでるあなたがいる。 Break don't break up is forever.